ไฮไลท์ที่จะต้องจับตาการเมืองก่อนปิดสมัยประชุมสภาในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้นะคะจะอยู่ที่การประชุมร่วมรัฐสภาค่ะในวันศุกร์ที่ 10 กันยายนนี้ก็จะมีการประชุม เพื่อลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับแก้ไขนะคะในวาระ 3 การแก้ไขในส่วนมาตราที่ได้มาซึ่งสสนะคะก็มีการกำหนดให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบค่ะแต่ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยจะไม่ใช่ลักษณะที่เราเคยใช้กันนะคะในรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ซึ่งแน่นอนนะคะว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมานะคะก็มีความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคการเมืองใหญ่ค่ะ3พรรคที่แสดงจุดยืนมาโดยตลอดนะคะว่าสนับสนุนก็มีพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากรูปแบบเนี่ยค่ะก็จะเรียกว่าเป็นการเอื้อสำหรับพรรคใหญ่นะคะที่จะทำให้ ได้เปรียบในการเลือกตั้งเนื่องจากพรรคใหญ่เนี่ยมีทั้งนโยบายมีทั้งกระแส แล้วก็ความแข็งแกร่งจากตัวผู้สมัครในพื้นที่สูตรนี้นะคะจะทำให้พรรคเล็กเสียเปรียบทันทีค่ะก่อนหน้านี้นะคะในการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้สูตรการเลือกตั้งบัตรใบเดียวแล้วก็ใช้การคิดแบบจัดสรรปันส่วนผสมก็ทำให้เกิดพรรคเล็กแล้วก็มีสสปฏิเสธเพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนนะคะว่าพรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยแสดงจุดยืนค่ะว่าจะโหวตคว่ำแน่นอนให้เหตุผลนะคะว่าไม่ได้กลัวว่าพรรคจะสูญพันธุ์นะคะแต่ว่ารูปแบบนี้เนี่ยจะนำไปสู่เผด็จการรัฐสภาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในสมัยของรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรแต่ถามว่าเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญเนี่ยที่กำหนดไว้ก็คือว่าการโหวตรับร่างเนี่ยนะคะก็จะต้องใช้เสียงสว84 เสียงค่ะ84 เสียงจึงมีความหมายค่อนข้างชัดเจนนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสวก็มีความเห็นแตกกันออกไปเป็นกลุ่ม2กลุ่มนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อกังวลของพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยมีความคาดหวังค่ะว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยรูปแบบบัตรเลือกตั้ง2ใบซึ่งจะส่งผลให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ถล่มทลายเราต้องจับตาดูนะคะว่ามติเสียงข้างมากเนี่ยจะโหวตผ่านในวาระ3เนี่ยออกมาเป็นรูปแบบไหนหากในส่วนของ เสียงรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยสมหวังพรรคเล็กก็ไม่ยอมนะคะพรรคเล็กประกาศเลยค่ะว่า เกมต่อไปนะคะจะอยู่ที่การเข้าชื่อเพื่อยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความค่ะซึ่งจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ